จ้าสวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้แม่สิพามาเฮ็ดต้มจับฉ่ายค่ะ ผู้ใดอยากกินผักหลายๆเบิ่งไว้เด้อค่ะเด้อง่ายๆแบบบ้านเฮาเลย อันดับแรกคือเฮาคั่วพริกไทยเม็ดก่อนค่ะพอเขาเหลืองหน่อยนึงแล้วเฮาก็เติมน้ำมันไปหน่อยนึงค่ะ เพื่อจะมาผัด ผัดกับกระดูกหมูค่ะ เดี๋ยวเฮาเติมน้ำมันเนาะค่ะเนาะประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ โอ้หล่นละ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเราจะบ่ใส่หมดนะ แล้วเราก็ใส่กระเทียมไปสองกีบ สองกีบทุบบุบบุบ เฮาสิคั่วกระเทียมให้มันเหลืองๆหอมๆซะก่อนจ้า เมื่อเขามีกลิ่นหอมแล้ว เฮาก็ใส่กระดูกหมูลงไปผัดเลยค่ะ ใส่รากผักชีลงไปเลยค่ะเฮ็ดแบบง่ายๆที่บ้านเฮานี่แหละค่ะ แล้วก็ใส่ซอสฝาเขียวลงไปสองช้อนโต๊ะ ถ้ารสชาติบ่ถูกใจจั่งใดเฮามาปรุงใหม่ได้นะคะ แล้วก็ใส่ซอสหอยนางรมไปสองช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำสองช้อนโต๊ะเหมือนกันเราชอบสีดำๆ ผัดให้เขาหอมค่ะ รสดีหนึ่งช้อนค่ะ หนึ่งช้อน ผัดให้มันเข้าเนื้อเข้ากระดูกเลยค่ะ ผักของแม่น่ะเต็มหม้อเลย ถ้ามันยุบแล้วเราก็ค่อยตักใส่หม้อค่ะ ถ้าผักเขายังผัดบ่เบิดก็ผัดไปเรื่อยๆ ต้มจับฉ่ายใส่ผักหลายๆค่อยแซ่บค่ะ ผักเขาก็มีขึ้นฉ่ายกะหล่ำผักกาดขาว มีหัวไชเท้านำนะคะ หัวไชเท้า แม่เหลืออยู่ในตู้เย็นแม่ ผักอะไรอยู่ในตู้เย็นเอามาใส่ได้หมดคะน้าผักกาดขาวกะหล่ำแครอทใส่ได้หมดค่ะ แม่ก็มาสับงัดสับงัดธรรมดาบ้านเฮาเนาะ เฮ็ดง่ายๆ มันบ่มีสูตรตายโตค่ะเฮ็ดกับข้าวตามใจเฮามักเลย ผัดให้มันเข้าเนื้อ เริ่มยุบแล้วเห็นบ่คะ ผักยุบแล้วเฮาก็ตักใส่หม้อ กระทะใหม่เฮาก็ปรุงแบบนี้แหละค่ะ แต่เฮาอั่นบ่เติมน้ำมัน เอากระทะเก่าเนี่ยผัดไปเรื่อยๆแล้วก็ปรุงซอสปรุงหยังใส่ เพราะว่าจับฉ่ายเราต้องการสีออก ดำๆจักหน่อยค่อยสิแซ่บสินัวนะ <laughs> ถ้าเฮาใส่แต่ผักกาดขาวอย่างเดียว มันจะออกเปรี้ยวด้วยค่ะ ถ้าเฮาตุ๋นไปโดนๆ ถ้าเฮาผสมนี่หลายๆอย่างมันจะเป็น ออกนัวหวาน หลายๆอย่างกะหล่ำนี่ทำให้ ต้มจับฉ่ายหวาน ค่ะผักยุบละ จานเซรามิก จังบ่ฮ้อน เห็นบ่คะ ผักที่เหลือเราก็มาผัดต่อ ผัดต่อเลยเอาน้ำหวาน ใครที่ชอบผัก ใส่ทุกอย่างที่อยากกินใส่ทุกอย่างที่อยากใส่ ใส่ไปเลยค่ะต้มจับฉ่ายมีผักอะไรก็ใส่เข้าไป ใส่สองช้อนสองช้อนเหมือนเดิมแหละค่ะ สองช้อน ซอสหอย ซอสฝาเขียว สองช้อน สองสองสอง มีอย่างเดียวคือรสดี หนึ่งช้อน รสดีหนึ่งช้อนโต๊ะ โคเล่ค่ะบัดนี้ โคเล่เขาหยก เห็ดหอม ใส่ไปผัดน้ำกันเลย น้ำแล้วก็ใส่หม้อ บางเจ้าเพิ่นจะผัดหม้อไหนก็จะใส่น้ำมันหม้อนั้น แต่ของแม่บ่ค่ะ แม่จะทำง่ายๆแบบนี้ เราจะยกอันนี้ออกก่อน จะเอาหม้อลง หม้อใหญ่ แล้วเราก็จะเทเลยค่ะ เทเลยค่ะ หม้อใหญ่กระทะใหญ่ ครอบครัวใหญ่ กินได้สามวัน แห้งอุ่นแห้งแซ่บด้วยค่ะเนี่ยเราจะตุ๋นผักเปื่อย ตุ๋นไปเรื่อยๆ น้ำตาลมะพร้าวธรรมดาเรานี่แหละค่ะ ประมาณช้อนโต๊ะ แม่จะเอามือหยุมเนี่ยเด้อ ประมาณช้อนโต๊ะ ใส่เกลือลงไปอีกค่ะ ได้ ได้เกลือจากซอสจากนั่นละ เราไม่ชอบเค็มมาก เราใส่แค่ครึ่งช้อนโต๊ะ รอให้น้ำเดือดค่ะ แล้วค่อย เราค่อยมาซีมอีกทีนึง ค่อย ถ้าอยากเติมชูรสก็เติมได้ค่ะ รอให้เขา เขาที่เซ็ตโต ค่อยมาซีมน้ำเดือด ค่อยมาซีมอีกทีนึงเนาะ จ้าทุกคน เดี๋ยวเรามาเปิดเบิ่งหม้อกันเนาะ แม่ตุ๋นไปสี่สิบนาทีละ โอ้ พอดีเลยค่ะ แห้งพอดีเลย เดี๋ยวแม่จะพามาชิมเบิ่งเนาะค่ะ ว่ามันขาดเหลืออีหยัง เราบ่ได้ใส่ชูรส มันก็นัวได้ทีอยู่เด้ล่ะค่ะ เติมชูรสไปหนึ่งช้อนชา น้ำผักมันก็หวานได้ทีแล้ว แค่นี้แหละค่ะ แต่ว่ามันได้ทีแล้ว ที่มันหลาย อืม โอเคแล้วค่ะ นัวได้ที่แล้ว มันยุ่ยได้ที่เลยค่ะ คุณแม่ มันยุ่ยบ่กระดูกค่ะ เห็นบ่ ยุ่ยได้ทีเลยค่ะ พอดี เปื่อยหลายบ่แซ่บ นี่ค่ะ เห็นบ่คะ ติดส้อมเข้ามาเลย ทะลุยุ่ยเต็มที่ค่ะ เห็นบ่คะ อืม น่ากินมากเลย กาดก่อนแล้วกัน เห็ดหอม แม่ชอบมากเลยหัวไชเท้า อืม ผู้เฒ่านี่มักซดค่ะ คล่องคอ ผักเปื่อยๆสวย ได้แล้วค่ะต้มจับฉ่ายฝีมือแม่ ไปตั้งโต๊ะกันเลย